สวัสดีนะครับผม Bird Basic นะครับ เดี๋ยวเมาเบาไมค์นิดนึงสวัสดีครับผม Bird Basic นะครับก็ วันนี้ก็จะมาสอบถามในเรื่องของการ มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับสอบถามในเรื่องของการใช้ ฝึกมือซ้ายยังไงบ้าง อ่าการฝึกมือซ้าย การวอร์มมือซ้ายก็ได้การฝึกมือซ้ายให้มีความเร็ว อ่าผมคิดไปเองแล้ว การเวลาเปลี่ยนคอร์ดอย่างนี้นะครับการทางนิ้ว อย่างแรกเลยทางนิ้วผม ยางหนึ่งเส้น อ่ะ อันนี้ก็ยางธรรมดาเริ่มใหม่อันนี้เป็นยางยางแบบคล้ายๆเรียกอะไรยางไปรษณีย์มั้ง <laughs> อ่ะลองยางแบบถุงข้าวแกงมั่งก็ฝึกแป๊บนึงนะครับเราก็ถ้ามันชาปุ๊บก็เอาออกนะครับผมก็จะ เอาเข้าแล้วก็หมุน แล้วก็เอาเข้าแล้วก็หมุนอยู่อย่างนี้ บางทีอาจจะเป็นสองเส้นก็ได้นะครับอันนี้ก็วอร์มมือถ่างนิ้วนะครับ อ่ะผมเดี๋ยวผมจะลองใส่ไปอีกเลยเห็นไหมครับ สองรอบอันนี้เพราะว่ายางยางมันใหญ่ อ่าเห็นไหมครับอันเนี้ย มันก็จะอยู่อย่างนี้ นะฮะ อย่างนี้เราก็ลองเล่นดู วอร์มนิ้วธรรมดา chromatic นะครับ ลองปุ๊บมันจะเริ่มรู้สึกนิ้วมันจะอยู่อย่างนี้ นี่คือเคล็ดลับที่ผมใช้นะครับเคล็ดลับที่สอนตลอด นะครับ แล้วก็มาลองใช้ วอร์มนิ้ว อ่ะเสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้อ่ะอาจจะใส่เส้นเดียวก่อนเพื่อไม่ให้มันชานะครับหรือเอายางเล่นอย่างนี้ประมาณนี้ก็จะ ถ้าเราฝึกปุ๊บเชื่อผม ถ้าคุณฝึกประมาณสิบนาทีแล้วลองถอดออก คุณจะรู้เลยว่านิ้วคุณจะเป็นอิสระทันที อ่ะเห็นไหมครับ อันนี้พอเสร็จปุ๊บ อันนี้เมื่อกี้คือการถ่างนิ้ว อ่ะผมจะบอกเลยก็คือคล้ายๆว่าอ่าพี่เขาสมาชิกจะถามว่าแบบจะฝึกยังไงดีอ่ะเพราะว่าบางทีก็เกิดเฮ้ยมันต้องมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับอ่ะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อคราวนี้แล้วเวลาการเปลี่ยนคอร์ดเปลี่ยนอะไรที่ที่สับสามมาเนี่ย อันนี้ให้ฝึกกับ metronome แล้วก็ลองรัดยางสักเส้นหนึ่งนะครับเพลงง่ายๆอ่ะฝึกกลางเห็นไหมครับมันจะเป็นนิ้ว นิ้วก็จะเป็นอยู่อย่างนี้อ่ะสำหรับ position base ของผมนะครับในการวางนิ้ว นิ้วจะเป็นอย่างนี้อ่ะหนึ่งเป็นอย่างนี้ตรงสองอ่าให้กลางอย่างนี้ให้ได้สามผมกลางอย่างนี้นะครับสี่ผมกลางอย่างนี้ เพราะว่าเอาไว้สล็อกสแลบนะครับปั๊บปั๊บปั๊บหัดกลางนะฮะเนี่ยผมจะทำอย่างเงี้ยแบออกปั๊บนะอันนี้อันนี้ลองฝึกเรียกว่าฝึกแบบว่าเออแบบชาวบ้านชาวบ้านนะที่ผมสอนเนี่ยอ่ะติ๊ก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 อ่าประมาณนี้แล้วก็ฝึกมือขวาให้ไม่เกร็งอันนี้สำคัญเลยเทคนิคการวอร์มเทคนิคการวอร์มสำคัญมากเลยเพราะว่ามือขวาก็จะวางนิ้วไว้บล็อกผมจะวางไว้เพื่อไม่ให้โดนสายอื่นนะครับนิ้วโป้งอาวางอย่างนี้เห็นไหมครับอ่าถ้าไม่ให้เกร็งก็เหมือนเดิมผมตัดเลยสองนิ้วมาอ่าแต่ไว้ที่ปลายกลางๆหน่อยฝึกอย่างนี้ฝึกกล้ามเนื้อเห็นไหมครับอ่ะประมาณนี้นะครับถ้าฝึกไม่เก่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ลูกฝึกฝึกหนึ่งที่ลองรัดนิ้วแล้วลองเอาไปใช้เพราะว่าโจทย์หนึ่งก็คือนิ้วเราเนี่ยมันการฝึกมันจะเปรียบเสมือนนักมวยหน่อยนักมวยเนี่ยถ้าไม่วิ่งไม่ออกกำลังกายไม่ซ้อมนวมไม่ลงนวมอะไรเงี้ยร่างกายมันก็ไม่สร้างอะไรครับไม่สร้างกล้ามเนื้อเกิดมาเห็นไหมครับแต่เนี้ยนิ้วเราอ่ะมันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเพื่อนผมที่เป็นหมอเนี่ยก็ทักมาว่าเออมันต้องออกกำลังกายนะถ้าคุณอยากได้กำลังที่เราเขาก็เลยมีเครื่องหนีบมาเห็นไหมครับแต่เครื่องหนีบเนี่ยตอนในยุคผมเนี่ยมันมันแพงอ่าก็เลยต้องใช้วิธีนี้ง่ายสุดนะครับอ่างั้นแล้วก็จะตอบประมาณนี้นะครับสำหรับผมนะครับการแล้วการไม่ต้องยกนิ้วมือซ้าย สูงยกมือซ้ายสูงต้องฝึก warm นิ้วก่อน warm นิ้วไม่ต้องอย่างนี้ กลับไปดูคลิปผมก็ได้คลิป warm นิ้ว ผมจะไม่ warm นิ้วผมจะกดเลยเลย เวลายกนิ้ว ยกนิ้วไม่เท่าไหร่เราต้องดูเสียงที่มันหายไป โดยบังคับที่นิ้ว มือขวา อ่ะก็ต้องไปฝึกกันพัฒนาไปเรื่อยๆก่อนนะครับคือเอาเอาแบบพื้นฐานเลยที่ผมเริ่มฝึกใหม่ๆนะครับแล้วก็ลูกหนึ่งที่ผมจะแนะนำให้ฝึกก็ตาม metronome ก็จะเป็นลูกที่เหมือนกับ sweep plucking นะครับแต่ว่าจะเป็นการดีดดูก็เป็น G ก่อน อ่ะบล็อกหนึ่งนะครับบล็อกหนึ่ง G B D F ก็เป็น G เซเว่น ฝึกอันเดียวก่อน เสร็จแล้วก็จะไป A minor A แล้วอ่ะ ลา A A C E เห็นไหมครับ แล้วก็ G ลา อันนี้ก็จะเป็น nine แล้ว ผสมกัน ทีนี้การการฝึกการแบบว่าทวนก็แล้วแต่ผู้ฝึกเลยว่าคุณจะเล่นไงคุณก็ apply ของคุณเองผมนับผมผมนับของผมและหนึ่งสองสามสี่ สมาชิกก็ลองไปฝึกฝึกเองอ่ะฝึกเองนะครับ นะเดี๋ยวมันจะมี apply สี่ลูกนะครับที่ผมแนะนำไว้ อ่า ไล่เหมือน sweep plucking แต่ว่ามันจะเป็นการแบบ ghost note สไลด์เข้ามา อ่ะแล้วลองให้มันฝึกให้เร็วก่อน ลองฝึกช้าๆแล้วลองเร็วปุ๊บแล้วเรามาดูว่าถ้าเราใส่ตัวเนี้ยนี้ไป วอร์มนิ้วเข้าไปด้วยแล้วเรามาฝึกตัวนี้เห็นไหมครับนิ้วมันจะช่วยกลางอ้า ถ้าอันนี้คิดว่าไม่ห่างพอ มันก็ move เขาเรียกว่า move เสียงจาก G เป็น E ก็เป็น E แล้วฮะ อี เซเว่น เหมือนเดิม คอร์ดมันก็จะเหมือนกันแต่ว่าเราเริ่มตำแหน่ง position และสายเดียวกันแค่นั้นเอง คราวนี้ลูกที่สาม เป็น B นะครับ B นะฮะอ่าเป็นอะไร B D แล้วก็มาเป็น F อ่า ดิมนะครับ ก็จะเป็น ยังยังไม่ดิมนะครับโทษที ยังเป็นอ่าตัว T เข้ามานี่เออเป็นตัว A เข้ามาก็จะเป็นตัว nine เปล่า บางทีผมฝึกเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าผมเล่นเล่นไปเพราะว่า ทุกทีก็จะใช้ใช้ใช้หูหูฟังเอาว่ามันต้องการอะไร นะครับ อันสุดท้ายก็เป็น C อันเนี้ยกว้างหน่อย เวลาก๊อปเวลาก๊อปปี้มือผมก็พยายามดูที่มือขวาด้วยนะครับ ผมสลับมือกันตลอด อ่ะเดี๋ยวผมก็ลองผมก็จะฝึกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไมค์ออกก่อน แล้วก็ลองพัฒนาให้มันจากช้าๆก่อน ประมาณนี้อันนี้เรา apply ในเรื่องของอะไร การ ad-lib เอ้ยการโซโล่ได้นะครับถ้าเจอคอร์ด G อะไรเงี้ยในคีย์ G นะมันก็อาจจะใส่กันได้นะครับอ่ะดู ประมาณนี้นะครับลองไปฝึกดูนะครับ แต่มันจะมีลึกๆอย่างหนึ่งก็คือเป็น ถ้ามันเริ่มเร็วปุ๊บมันจะไม่ใช้ดีด จะเป็น hammer on นะครับ อ่ะโอเคนะครับในเรื่องของการฝึกวางมือขวาไม่เก่งตัวนี้แหละครับจะทำให้คุณฝึก โดยที่ไม่เก่งเพราะว่ามือซ้ายมือขวาจะสัมพันธ์กันไปนะครับโอเคยังไงก็ขอขอบคุณกับคำถามมาด้วยนะครับหรือว่าถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวลองทักทายเข้ามาอีกทีนึงก็ได้นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับผม Bird Basic นะครับผม อ๋อ ขอบคุณครับ